สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับอาร์มี่นะคะ วันนี้มาเที่ยวที่ หลวงพ่อทวดเขาใหญ่นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ถ้ามาช่วงนี้นะคะ ก็คือจะไม่ค่อยมีคนนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นอุโมงค์ซุ้มดอกไม้นะคะ อุโมงค์ซุ้มดอกไม้ตรงนี้จะร่มรื่นแล้วก็ร่มเย็นมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ
หลวงพ่อทวดเขาใหญ่ หนึ่งร้อยแปดรูปถวายเป็น
องค์สวยมากค่ะ ในส่วนของทางด้านตรงนู้นนะคะ จะเป็นที่ไหว้ไอ้ไข่นะคะ
เห็นชัดทั้งสามจุดดังที่กล่าวแล้วนั้น
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่นะคะ จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ของสถานที่แห่งนี้นะคะ
เป็นบุคคลที่แผ่นดิน
นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการไหว้ไอ้ไข่นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นซุ้มช้างนะคะเพื่อนๆ
ในการหลอมระฆังหลวงพ่อทวดเขาใหญ่
นี่ค่ะ
นั้น
ยังไงเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มาเขาใหญ่อย่าลืมแวะมานะคะ ถ้าไม่ได้มาไหว้ก็เท่ากับมาไม่ถึงนะคะ
หรือท่านประธานที่เป็นเจ้าภาพ
สวยมากค่ะ
นั้นท่านจะได้รับเป็นหนังสือพระ
วันนี้อาร์มี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ